ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้เห็นส้มก็คือเราจะทำสมูทตี้กันอีกแล้วนะคะ เป็น EP ที่ 4 เนาะ ก็ EP นี้อยู่ในเดือนของเมษานะคะ อยู่ในเดือนของเดือนเมษานะคะ ก็คือหนึ่งจะทำไปเรื่อยๆ จนกว่าจะครบ 12 สูตร 12 เดือนนะคะ ซึ่งไม่ต้องรอถึงเดือนธันวาอย่างที่หนึ่งบอกนะคะ ก็หนึ่งมีเวลาว่างหนึ่งก็จะทำ EP นี้จะเป็น EP ที่ 4 อยู่ในเดือนเมษานะคะ ชื่อว่า Clementine Sunshine นะคะ ก็คือ Clementine คืออะไรก็คือส้มชนิดหนึ่งนะคะ ที่ผสมระหว่าง ส้ม Mandarin กับส้มเขียวหวานนะคะ เขาก็จะออกมาเป็นส้มคลีเมนไทน์ซึ่งเราหาไม่ได้ เราก็จะใช้ส้ม Mandarin แทนนั่นเองนะคะ ส้ม Mandarin ก็อร่อยนะคะ รสชาติอร่อย EP นี้เราก็เลยจะชื่อว่า Mandarin Sunshine นั่นเองนะคะ ก็เราจะใช้ส้ม Mandarin ประมาณ 4 ลูกนะคะสำหรับ 1 ที่ แล้วก็จะใช้โยเกิร์ต แต่สำหรับคนที่ไม่กินโยเกิร์ตนะคะ ไม่ต้องใส่โยเกิร์ตนะคะ โยเกิร์ตไม่ต้องใส่นะคะ วันนี้ เอาออกไป แต่ว่าเราจะใส่ตัวนี้แทนก็คือนมแอลมอนด์นั่นเองนะคะ ก็คือแอลม่อนมิลค์นั่นเองนะคะ ก็คือเราจะใช้แอลม่อนมิลค์แทนนะคะ ซึ่งคนที่ หลายๆคนเนาะหลายๆคนเขาก็จะไม่กินโยเกิร์ตอยู่แล้ว บางคนเขาก็กินอะไรประมาณนี้เราก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ก็คือว่าเราสามารถใช้โยเกิร์ตหรือแอลม่อนมิลค์ได้นะคะ ก็คือสูตรนี้ไม่มีอะไรมากเลยมีส้มนะคะ มีส้ม Mandarin แอลม่อนมิลค์แล้วก็น้ำแข็งแล้วก็เกลือเล็กน้อยเท่านั้นเอง เดี๋ยวเรามาปั่นกัน ตอนนี้เราไปแกะส้มกันก่อน แกะส้มแล้วเราก็ เตรียมนมนะคะ นมจะใช้แค่ครึ่งถ้วยเท่านั้นเองนะคะ ส่วนผสมเราก็ครบเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการปั่นสมูทตี้สูตรนี้กันนะคะ ใส่ส้ม4ลูก แอลมอนด์มิลค์ ครึ่งถ้วยนะคะ แล้วก็เกลือเล็กน้อยนะคะ เกลือนิดนิดเดียว แล้วก็น้ำแข็ง น้ำแข็งก็ประมาณครึ่งถ้วยนะคะ แล้วเราก็ไปทำการปั่นกันเลย แล้วเราจะปั่นกันนะคะ ก็ปั่นแค่1นาที เรียบร้อยค่ะ สีสวยจังเลย เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่แก้วกัน โอ้ สีน่าดื่มมาก เราต้องชิมก่อน อร่อยจัง ต้องไปลองทำกันดูนะคะ ว่าจะอร่อยแบบที่หนึ่งบอกหรือเปล่านะคะ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหลายๆท่านที่ต้องการทำสมูทตี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย